สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ ในวันนี้เราจะมาแกะกล่องมือถือใหม่ของเรากันนะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่เรียกว่าเป็นเรือธงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีขนาดเล็กที่สุด เบาที่สุด กระทัดรัดที่สุด จอเล็กที่สุดในตระกูลเรือธง แล้วก็พกพาได้ง่ายที่สุดด้วยนะครับ คือ iPhone สิบสาม mini iPhone สิบสาม mini ก็ถือว่าเป็นมือถือเรือธงที่อยู่ในค่าย Apple ใช้ iOS นะครับ ที่เปิดตัวมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง กลางกลางปีแล้ว ซึ่งเตรียมจะเปิดรุ่นใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ละ ตอนนี้พฤษภาคมก็เหลืออายุตลาดอีกประมาณสัก สองสาม เดือนนะ แล้วก็ราคามือสองเนี่ยคุณสามารถซื้อหาได้ในราคาประมาณ สองหมื่นสองพัน หาได้ละในรุ่นนี้นะครับ ก็เลือกเอาตามความจุที่เราต้องการเนาะในตลาดมือสอง ตลาดมือหนึ่งก็ราคาก็ไม่ได้ลดอะไรปกติ Apple ไม่เคยลดราคาอยู่แล้วถ้าไม่ตกรุ่น ต่อให้ตกรุ่นก็ลดไม่เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ iPhone อยากจะใช้มือถือรุ่นนี้ลองดูคลิปของเรา แล้วก็รอดูคลิป full review เรานิดนึง แล้วก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยที่เราจะเล่าให้ฟังนะครับ เหมือน iPhone เอส อี สาม ที่ก็จะมีการปล่อยคลิปเร็วๆนี้เนาะ ก็จะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าจะซื้อมือถือเครื่องนึงเนี่ยคุ้มค่าที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ iPhone สิบสาม mini ก็บอกอยู่แล้วชื่อ mini แต่ผมจะขอเทียบไซส์ให้ดู ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีคำถามในใจว่ามันมินิขนาดไหนนะครับ ผมเอา iPhone เอส อี สาม ซึ่งคือ body iPhone แปด iPhone เจ็ด iPhone หก ที่ทุกคนรู้จักกันดี body ตัว เอส อี สอง ด้วยนะ มาเทียบกับ iPhone สิบสาม mini คุณจะเห็นว่าเจ้า สิบสาม mini มีขนาดที่สั้นกว่า iPhone เอส อี สาม นะครับ พอสมควรประมาณ หนึ่ง เซน ถ้าดูความหนาเนี่ย iPhone เอส อี สาม จะชนะแบบชนะขาดนะครับ เพราะว่า iPhone เอส อี สาม เป็นมือถือที่เบาบางที่สุดในตลาด แต่ว่าความเบาเนี่ยแพ้ iPhone สิบสาม mini ถ้าดูขอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเนาะ อ่า ขอบก็จะเห็นว่า iPhone สิบสาม mini จะมีขอบที่หนากว่าชัดเจน แต่ปุ่มก็จะใหญ่กว่าด้วยนะ เทียบปุ่มกันนะ power นะครับ ถ้าจะดูกล้อง สิบสาม mini ก็จะมีกล้องที่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าแค่เลนส์นะ แค่ตัวขอบนะ แต่ว่าเขาจะมีเลนส์เพิ่มมาคือเลนส์ตัว Ultra Wide ทำให้มันใช้งานถ่ายมุมกว้างได้มากขึ้น ซึ่งเจ้า เอส อี สาม ไม่มีนะครับ แฟลชก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนตรงนี้ที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะ ส่วนด้านล่างก็เป็น Lightning เหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ จะเป็น Lightning ที่ iPhone ใช้กันมาอย่างยาวนานนั่นเอง อ่ะ ลองมาดูหน้าจอดีกว่า หน้าจอของเจ้า สิบสาม mini เนี่ยเขาจะมีสัดส่วนหน้าจอที่เต็มจอกว่า เอส อี สาม เอส อี สาม อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือ body iPhone หก เจ็ด แปด นั่นแหละ ก็จะมีขอบจอผมติดตัวหน้าจอขาว ขอบขาวไว้ให้ ก็จะเห็นเลยว่าหน้าจอของ สิบสาม mini เนี่ยใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเต็มตากว่าแน่ๆ แน่ๆนะ ที่เห็นตรงนี้ก็คือจะเต็มไปถึงตรงนี้ ก็จะมีรอยบากรอยแหว่งของกล้องลงมานิดหนึ่งนะครับ คร่าวๆเท่านี้เลย น้ำหนักล่ะ น้ำหนักของ สิบสาม mini อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม และ เอส อี สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัม เรียกว่าไม่ต่างอย่างมีนัยยะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ตัดกันก็คือ เอส อี สาม มีขนาดหน้าจอแค่นี้ครับ ในสี่เหลี่ยมแค่นี้ แต่ว่า สิบสาม mini เขาจะมีขนาดหน้าจอแบบมุมชนมุม ซึ่งใหญ่กว่า เต็มตากว่านะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ เอส อี สาม หายไป เอ้ย เอส อี สาม มี แต่ สิบสาม mini ไม่มี ก็คือแกนนิ้ว แต่ เอส อี สาม มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาในประเทศไทย ก็คือการใส่หน้ากากแล้วสแกนหน้าได้นะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มี คร่าวๆนะครับของ เอส อี สาม ผมจะพาดูอีกรอบนึงครับ ก็คือ สิบสาม mini เนี่ยเขาจะมีตัวสวิตช์เหมือน iPhone ทุกรุ่นนะครับ ขอบเขาจะเป็นขอบเหมือน อลูมิเนียมขึ้นรูปนะครับ แล้วก็เป็นสี anodize สีที่เคลือบลงเนื้อเลย ปุ่มด้านข้างก็จะเป็นปุ่มใหญ่ๆนะครับของ สิบสาม mini เนาะ แล้วก็จะมีถาดจิ้มซิมอยู่ข้างซ้าย ใส่ได้ซิมเดียว อีกหนึ่งซิมจะเป็น eSIM ซึ่งต้องผูกกับค่ายมือถือ คุณสามารถใช้กับ iPhone สิบสาม Series เอส อี สาม เอส อี สอง สิบสอง สิบเอ็ด เนี่ย ใช้ด้วยกัน สอง ซิมได้ทุกเครื่องเลยนะ แต่คุณต้องไปทำ eSIM ที่ค่ายมือถืออีกซิมหนึ่งคุณก็มาใส่ในถาดซิมนี้ ก็ใช้ได้ทั้งสองซิมแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมีด้านล่างก็จะมีไมโครโฟนกับตัว speaker เนาะ ตัวลำโพงนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Lightning ตัวเสาสัญญาณนะครับ ด้านข้างขวาก็จะไม่มีอะไรเลย ก็จะเรียบๆไปนะครับ ด้านบนมีอะไรไหม ไม่มีเช่นกันนะ ก็จะเรียบๆเลย iPhone สิบสาม mini ก็จะเหมือนตระกูล สิบสาม ปกติเลย แต่ต่างแค่ว่า สิบสาม เนี่ยเขาจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น สิบสาม Pro ก็จะมีกล้อง สาม ตัวจอก็ใหญ่ขึ้นไปอีกประมาณนั้น แต่ว่า สิบสาม mini ก็จะเป็นมือถือที่มีขนาดเล็กที่สุดในตลาดณวันนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ต้องมาแกะกล่องให้ดูในกล่องจริงๆจังด้วยไหนๆก็ซื้อมาแล้ว กล่อง สิบสาม mini นะครับก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ Apple คู่มือคร่าวๆแค่นี้เลยเนาะ ประกันก็จะเป็นประกัน หนึ่ง ปีนับจากวันเปิดเครื่องนะครับคร่าวๆ สิบสาม mini เท่านี้ และถ้าถึงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องเปรียบเทียบก่อนละกันนะวันนี้เนี่ยถ้าคุณจะซื้อ iPhone นะครับ ขอโทษทีลากกล่องบนโต๊ะ สิบสาม mini กับ เอส อี สาม คุณควรจะเลือกอะไรนะ สิ่งที่ทั้งสองเครื่องนี้ต่างกันหลักๆเลยก็คือราคา เอส อี สาม หนึ่งห้าเก้า คุณซื้อได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ สองห้าเก้า นะ ราคาต่างกันราวๆประมาณ หมื่น นะครับ ถ้าผมจำราคาไม่ผิด แต่ว่า Memory ต่างกันอีก เอส อี สาม เริ่มต้นที่ หกสิบสี่ จิก ถ้าคุณจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนี่ยก็ต้องเพิ่มราคาไปอีก สองถึงสามพัน บาท เพื่อให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แต่ถ้าเกิด สิบสาม mini นะครับ คุณจะได้ตัว storage เนี่ย สตาร์ทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเทียบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยกันเนี่ย ราคาอาจจะต่างกันประมาณ เจ็ดแปดพัน ไม่ถึงหมื่นดีแน่ๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ สอง ตัวนี้ต่างกันแน่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ เรื่องของกล้อง ซึ่งกล้องนะวันนี้ก็ต้องบอก Ultra Wide ก็เป็นอะไรที่คนฮิตเนาะ เพราะว่าอยู่ในมุมเรียกว่ามุมแคบๆ แต่คุณสามารถถ่ายมุมกว้างได้โดยคุณไม่ต้องออกไปข้างหน้าเวที หรือคุณไม่ต้องเอาภาพหลายๆภาพมาต่อกับพาโนรามาเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของกล้องตัว Ultra Wide ที่เดี๋ยวนี้ก็มีกันทุกเครื่องแล้ว แต่ว่าเจ้า เอส อี สาม เนี่ยยังเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในสมัยก่อนหน้านี้ เรียกว่าเป็นเป็น body เก่าและฮาร์ดแวร์เก่า แล้วก็มาบิวบางส่วนใหม่แล้วก็มาทำนะครับ โอเคสำหรับการใช้งานวันแรกเนี่ยผมก็จับได้บางอย่างของ สิบสาม mini นะ ที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย ขออนุญาตสแกน Face ไอ ดี นิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ สิบสาม mini ผม unlock ไปแล้ว คุณจะเห็นว่ามันเต็มตามากๆสำหรับ สิบสาม mini แล้ว Control Center สิบสาม mini เนี่ยก็จะไม่ได้ลากจากด้านล่างขึ้นละเขาจะลากจากขวาบนตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี Control Center แล้วก็จะมีขีดล่างเนี่ยตรงเนี้ย ซึ่งผมหาทางเอาออกไม่ได้ตอนนี้ก็รำคาญนิดนึงนะครับ ส่วนแอป Drawer เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีแอปพวกนี้นะ ที่เราสามารถจะเลื่อนดูได้ ความที่มันเต็มตาเต็มจอเนี่ย แล้วก็ติดกระจกถึงขอบ อันนี้กระจกมันไม่เต็มจอนะ ยี่ห้อเจ้าตลาดในเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ถึงกระจกขอบมาก แต่ว่าก็โอเคแล้วอะราคากระจกไม่ถึง สองร้อย ด้วย แล้วก็ลื่นดีด้วยนะ สิ่งที่ผมชอบ คร่าวๆเลย สิบสาม mini ที่ผมจับในวันแรกก็รู้สึกว่ามันเต็มตาเต็มจออีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่อันนี้พอดีอันนี้ลอง search ของผู้ว่ากทมเนาะก็เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีขนาดหน้าจอพอๆกับเจ้า เอส อี สาม แหละ แต่ว่าเขาจะมีความกว้างมากกว่านิดนึงนะซึ่งการพิมพ์เนี่ยสมมติผมพิมพ์จะพิมพ์ว่าผู้สมัครผู้ว่ากทม คือมันพิมพ์ง่ายกว่านิดนึงเนี่ยพิมพ์ง่ายกว่า เอส อี สาม ผมรู้สึกได้เลยว่าความกว้างหน้าจอที่เพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ยแต่ว่ามันมันใช้งานง่ายขึ้นนะต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งมันก็เออแปลกๆดี เพราะตอนแรกผมก็สบประมาทว่าเอ้ยเจ้า เอส อี สาม กับ สิบสาม mini หน้าจอมันกว้างเท่ากัน หน้าจอเนี่ยถ้าเราเทียบกันนะครับ กว้างเท่ากันเลย ไม่ต่างอะไรกันมากมาย พิมพ์คงไม่ต่างกันหรอก แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ต่างกันนะ อันนี้ก็งงๆเหมือนกันแล้วก็ search ได้นะครับ ก็จะเห็นผล result ที่ออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมรู้สึกจากการใช้งานในวันแรกว่าใช้แล้ว เอ้ย มันน่าใช้ต่อเนาะ แล้วก็มีความเข้ามือมากๆ มือผู้ชายเนาะ ก็จะใช้ประมาณนี้ครับมันจะเล็กกว่าแบงค์ยี่สิบนิดนึงขนาดของมือถือเครื่องนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปขนาดหน้าจอประมาณ ห้า นิ้วเนาะสำหรับคลิปพรีวิวของ iPhone สิบสาม mini คร่าวๆ พอหอมปากหอมคอประมาณนี้ ผมก็จะใช้งานประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ แล้วก็จะทำคลิปเป็นรีวิวฉบับเต็มให้ดูรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปปัญหาการใช้งานเล็กๆน้อยๆบ้าง อาจจะทำคลิปแยกให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรของ iPhone สิบสาม mini หรือว่าสนใจยังชั่งใจไม่ถูกกับ เอส อี สาม หรือไป สิบสาม ดี ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับในช่อง The Gadget Life ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ